อันนี้เขาก็เรียกดอก Cherry Blossom เหมือนกันนะคะ เอ่อ ก็ ก็คือดอก มันก็คือตระกูลเดียวกับดอกซากุระอะเนาะ ต้นนี้ปีหน้าก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาสร้างตึกอยู่ข้างหลัง เขาจะทำถนนเข้าบ้านเนาะ อ้าว ขยายให้ดู คืออันนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะ มันสวยอ่ะ เป็นสีชมพูอมม่วง สีแบบสีสดกว่าดอกเล็กอะนะคะ ดอกเล็กจะแบบจะสีชมพูแบบว่า จืดๆเนาะ วันนั้นที่ไปถ่ายวิดีโอที่มหาลัยวอชิงตัน แต่อันเนี้ยมันอยู่ข้างบ้านเราอะเนาะ โอ้เสียดายอะ ปีหน้าก็จะไม่ได้เห็นแล้ว เขาก็จะตัดทิ้งแล้ว ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เป็นความจำ วันนี้มีแดดหน่อยๆ แล้วก็มีลม ก็ไม่ค่อยหนาวนะคะ แต่ก็เย็นๆ มันจะเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ อีกประมาณสองเดือน ก็จะเข้าฤดูร้อนอย่างเต็มที่แล้ว ต้น Cherry Blossom อันนี้จะออกช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าดอกเขาจะใหญ่ จะใหญ่กว่าดอกวันนั้นที่ไปถ่ายนะคะ วันนั้นจะดอกเล็ก แต่ว่าสีแบบจืด อันนี้จะดอกใหญ่แบบสีจะเข้มหน่อยนะคะ สวยมาก โอ้ยเสียดายเสียดายมันยืนอยู่อยู่หน้าบ้านพอดีเอ่อแดดออกอะนะคะ วันนี้แดดออกสายแต่เมื่อเช้าฝนตก อ้าวแดดแดดหุบๆอีก พอมีแสงแดดก็จะอุ่นหน่อยนะคะจึงคือแบบจะเย็นสบายมันจะไม่ไม่หนาวอะเนาะแต่พอพอฝนตกมามันก็จะจะหนาวอะนะคะ ที่นี่กว่าจะออกร้อนได้ก็โน่นมิถุนาโน่นนะคะ โอ้เสียดายเสียดาย ขอถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้ซูมเข้าไปใกล้เลย จะเห็นแบบนะดอกดอกใหญ่สวยนะคะ ดอกเขาจะสีชมพูอมม่วง โอ้ยเสียดายมากๆ ข้างหลังบ้านเขาสร้างคอนโดนะคะ เขาจึงต้องทำถนนเข้าบ้านใหม่ ปีหน้าเราก็จะไม่ได้เห็นกันแล้ว เก็บถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึก